สวัสดีค่ะ ภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกมาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะจะเป็นคลิปแรกเนาะที่เราจะมาเรียนภาษาญี่ปุ่นจากข่าวกันค่ะ เป็น อี พี แรกเริ่มต้นจากข่าวที่น่ายินดีมากๆ ก็คือน้องเทนนิสคว้าเหรียญทองโอลิมปิก เป็นข่าวที่ทำให้ประชาชนชาวไทยนะคะ รู้สึกดีใจมากๆเลยเนาะในช่วงสถานการณ์โควิดที่ระบาดกันอยู่นะคะ ก็ยังมีข่าวดีๆนะคะที่ทำให้คนไทยนะคะรู้สึกดีใจข่าวนี้นะคะจะมีเนื้อหาอย่างไรบ้าง ซึ่งพี่จะไม่ได้เน้นเรื่องของการแปลความหมายนะ จะเน้นเรื่องของคำศัพท์ที่อยู่ในข่าวนะคะ ให้น้องๆได้เพิ่มเติมเรียนรู้กันค่ะ มาดูพาดหัวข่าวก่อน พาดหัวข่าวนะคะ เขาเขียนไว้ว่านักกีฬาพาณิภัคคว้าเหรียญทองแรกของประเทศไทย ในกีฬาเทควันโดหญิงรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัม มีคำศัพท์อะไรบ้าง ตัวแรกเลยค่ะ เซนชุนะคะ ก็คือนักกีฬา และตัวที่สอง เทควันโด ตัวนี้จะทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ก็คืออ่านว่าเทควันโดได้เลยนะ และถัดมาค่ะ โจชิ จะมีความหมายว่าผู้หญิงค่ะ และถัดมาค่ะ คินเมดารุ คินเมดารุ จะมีความหมายว่าเหรียญทอง คิงนะคะ ก็คือทองนะคะ เมดารุ ก็คือเหรียญนั่นเอง และถัดมาค่ะ คัคุโทคุ คัคุโทคุ จะมีความหมายว่าคว้ารางวัลหรือชัยชนะ เรารู้ความหมายของคำศัพท์ไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูประโยคภาษาญี่ปุ่นกันบ้าง พานิพักเซนชูกะ เทควันโดโจชิโยนจูคิวกิโรคิวเด ไทฮัสึโนคิเมดารุคัคุโตคุ มาดูความหมายกันเลยนะคะ พานิพักคุเซนชู เซนชูคือนักกีฬานะคะ ก็คือนักกีฬาพานิพักนั่นเอง อันนี้จะเป็นประธานของประโยคนะคะ ทำไมเอ่ย ไทฮัสึโนคิงเมดารุคัคุโตคุ ก็คือคว้าเหรียญทองนะคะ คิงเมดารุนะ ก็คือเหรียญทอง คัคุโตคุ ก็คือคว้านะคะ คว้าเหรียญทองแรกนะคะ ฮัตสึโนะก็คือแรก แล้วก็คว้าเหรียญทองแรกของประเทศไทยนั่นเอง แล้วก็ต่อด้วย เทควันโดโจชิโยนจูคิวกิโรคิวเด เทควันโดก็คือกีฬาเทควันโด โจชิก็คือหญิงนั่นเองนะคะ โยนจูคิวกิโรก็คือ สี่สิบเก้า กิโลกรัม คิวก็คือรุ่นนะคะ ก็คือคว้าเหรียญทองแรกของประเทศไทยในกีฬาเทควันโดหญิงนะคะ รุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ สำหรับการพาดหัวข่าว เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาข่าวกันค่ะ และคำศัพท์ใหม่ที่เราจะเรียนรู้ในเนื้อหาข่าวนี้ก็คืออันแรกค่ะ ไอโช ไอโช ก็คือชื่อเล่นค่ะ ถัดมาค่ะ โยบุ มาจากคำกริยา โยบิมัส นะคะ มีความหมายว่าเรียก แล้วก็ ชิไอจิคังโนโคริ ชิไอจะแปลว่าการแข่งขัน จิคังก็คือเวลา โนโคริจะแปลว่าเหลือค่ะ เอามารวมกันเราแปลจากข้างหลังนะคะ เหลือเวลาการแข่งขัน และถัดมาค่ะโชริโชริจะมีความหมายว่าชนะหรือชัยชนะ และตัวสุดท้ายเอรุก็คือได้รับค่ะ มาดูเนื้อหาข่าวภาษาญี่ปุ่นกันนะเทนนิสโนไอโชเดโยบาเรรุพานิพักคุเซนชูว่าอันนี้จะเป็นประธานของประโยคนั่นเองนะคะ ก็คือพานิพักเซนชูก็คือนักกีฬาพานิพักนั่นเองโยบาเรรุนะคะ ก็คือถูกเรียกนะหรือเรียกนั่นเอง เรียกชื่อเล่นว่าเทนนิสนั่นเองนะคะไอโชก็คือชื่อเล่นนะอ่ามาต่อกันค่ะ きゅう対じゅうで試合時間残りきゅうびょうのところ最後のシュートでにポイントを獲得しじゅういち対じゅうでスペインの選手から勝利を得ましたเดี๋ยวเราจะแปลจากข้างหลังนะคะ ก็คือชนะนักกีฬาของสเปนด้วยคะแนน สิบเอ็ดต่อสิบ นั่นเองค่ะ อันนี้นะ จูอิจิไตจูนะคะ ก็คือ สิบเอ็ดต่อสิบ นะ สเปนโนเซนชูนะคะ สเปนก็คือสเปนนะคะ เซนชูคือนักกีฬา นักกีฬาของสเปนนะคะ แล้วก็โชริก็คือชนะนั่นเอง แล้วตามด้วยคำช่วยโอเอมาชิตะก็คือได้รับชัยชนะนะคะ คือชนะนักกีฬาสเปน สิบเอ็ดต่อสิบ โดยที่อะไรเอ่ย โดยที่ชนะที่สองคะแนนใช่ไหมคะ อ่า ซึ่งคว้าชัยชนะสองคะแนนด้วยลูกเตะสุดท้าย ก็คือ最後のシュートでにポイントを獲得ก็คือคว้าสองคะแนนนะคะ สุดท้ายชุตโตะคือการยิงลูก นั่นหมายถึงว่ายิงลูกเตะนั่นเองนะคะ สุดท้ายนะคะไซโกะก็คือสุดท้าย ในช่วงเวลาไหน ก็คือช่วงเวลาที่ きゅう対じゅうで試合時間残りきゅうびょうのところคือตอนที่เหลือเวลาการแข่งขันนะ試合時間残りきゅう秒ก็คือเก้าวินาทีนะคะ โดยที่คะแนนตอนนั้นอยู่ที่เท่าไหร่คะ อยู่ที่เก้าต่อสิบนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาของข่าวนะคะ โอเคไหมคะ พอเรารู้ความหมายของคำศัพท์นะคะ เราก็จะรู้ความหมายภาพรวมของเนื้อหาข่าวค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลย คำศัพท์ถัดมานะที่เราจะได้เรียนรู้ก็คือโคคุมิง จะมีความหมายว่าประชาชนหรือประชากร แล้วก็โอโครุนะก็คือเกิดขึ้นนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเอง คิเซคินะคะ คิเซคิจะมีความหมายว่าปาฏิหาริย์หรือสิ่งมหัศจรรย์ แล้วก็ฮาจิเมเตโนะก็คือครั้งแรกหรือแรก เมื่อกี้เราเจอฮัตสึโนะนะคะ อันนี้ฮาจิเมเตโนะนะคะ ก็มีความหมายเหมือนกันเลย แปลว่า ครั้งแรกหรือแรกนั่นเองค่ะ รู้คำศัพท์กันแล้วเรามาดูเนื้อหาข่าวภาษาญี่ปุ่นกันค่ะไทย国民はラストきゅうびょうで起こったことを奇跡と呼び、東京オリンピックで初めての金メダルを獲得しただけではなくอ่ะอันนี้ประโยคยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อกัน อันนี้มาดูความหมายตรงนี้ก่อนนะคะไทย国民はนะคะไทยก็คือประเทศไทยนั่นเอง国民ก็คือประชาชนค่ะ ไทย国民ก็คือประชาชนชาวไทยนั่นเองนะ ตามด้วยคำช่วยว่าอ่าถัดมาค่ะ ラストきゅうびょうで起こったことを奇跡と呼びนะคะ ラストきゅうびょうนะคะ ก็คือ เก้า วินาทีสุดท้าย ラストนะคะ เป็นการทับศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะ แล้วต่อด้วยโอโคตะนะคะ ก็คือมาจากคำกริยาโอโครุที่มีความหมายว่าเกิดขึ้นนั่นเองนะ เราผันเป็นรูปอดีตค่ะ แล้วก็ต่อด้วยโคโตะเนาะ ก็คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ ตอนที่ เก้า วินาทีสุดท้ายเนี่ย คิเซกิโตโยบินะคะ คิเซกิก็คือปาฏิหาริย์หรือสิ่งมหัศจรรย์นะคะ แล้วก็ต่อด้วยโยบิก็คือโยบุนั่นเองนะคะ เมื่อกี้เราเจอไปแล้วเนาะ มีความหมายว่าเรียก เรียกเหตุการณ์นี้นะคะว่าปาฏิหาริย์นั่นเองนะ ถัดมาค่ะโตเกียวโอลิมปิกเดนะคะ โตเกียวโอลิมปิกก็คือโตเกียวโอลิมปิกนั่นเอง ฮาจิเมเตโนะคินเมดารุก็คือเหรียญทองแรกนะคะ ของโอลิมปิกนั่นเองนะ แล้วก็ต่อด้วยคาคุโตคุชิตะนะคะ เราผันเป็นรูปอดีตเนาะ ก็คือคว้าเหรียญทองนั่นเองนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ดาเคเดวานาคุค่ะ ก็แปลว่าไม่เพียงแต่นั่นเองเนาะ ไม่เพียงแต่เป็นการได้รับนะคะ หรือคว้าเหรียญทองแรกในการแข่งขันโอลิมปิกที่โตเกียวเท่านั้น แต่ทำไมคะ เรามาดูตอนสุดท้ายเลยค่ะ คำศัพท์ที่เราจะเจอก็คือเคียวไคแปลว่าสมาคม แล้วก็เน็ตโตไคไวก็คือโลกอินเทอร์เน็ตค่ะ เน็ตโตย่อมาจากอินเทอร์เน็ตโตนั่นเองนะ แล้วก็ไคไวจะแปลว่าพื้นที่ค่ะ ในที่นี้พี่ขอแปลว่าโลกอินเทอร์เน็ตนะ หรือใครจะแปลว่าโลกออนไลน์ก็ได้ค่ะ คังคิจะแปลว่าการดีใจสุดขีด แล้วต่อด้วยโคเอะค่ะ แปลว่าเสียง มิจิรุนะคะ แปลว่าเต็มไปด้วยหรือเต็มนั่นเองนะ มาดูประโยคภาษาญี่ปุ่นนะไทโนเทควันโดเคียวไคนิโทเตโมฮาจิเมเตโนคินเมดารุคาคุโตคุโตนัตตะโกโตนิ ไทโนเน็ตโตไคไวว่าคังคิโนโคเอเดมิจิเตอิมาชิตะ มาดูความหมายกันเลยนะคะอ่าอันนี้เนาะเขาบอกว่ายังเป็นการคว้าเหรียญทองแรกสำหรับสมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทยด้วย อันนี้คือประโยคแรกนะคะ จะเห็นว่าประโยคตอนท้ายเนาะตรงที่ฮาจิเมเตโนคิเมดารุคาคุโตคุโตนัตตะ อันนี้เราเจอแล้วนะคะ คือประโยคก่อนหน้านี้ที่เราเจอก็คือการคว้าเหรียญทองแรกนั่นเองนะคะ นิโทเตะนะคะจะแปลว่าสำหรับเนาะ ไทยโนเทควันโดเคียวไคก็คือสมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทยนั่นเองค่ะมาดูประโยคข้างล่างบ้างค่ะไทโนเน็ตโตไคไวนะก็คือโลกอินเทอร์เน็ตของประเทศไทยนั่นเองนะแล้วก็ต่อด้วยคังคินะคะที่มีความหมายว่าการดีใจสุดขีดนั่นเองแล้วก็เชื่อมด้วยคำช่วยโนโคเอะก็คือเสียงเสียงที่มีความดีใจสุดขีดนั่นเองนะคะแล้วตามด้วยคำช่วยเดะมิจิเตอิมัสตะนะคะก็คือเต็มไปด้วย เสียงหรือการโพสต์นะคะเนื้อหาที่ดีใจนะคะที่ว่าน้องเทนนิสนะคะคว้าเหรียญทองได้ก็จะเห็นว่าหลายๆโซเชียลนะคะในหลายๆแพลตฟอร์มเนาะมีการโพสต์รูปน้องเทนนิสหรือโพสต์วิดีโอนะคะตอนที่ดูการแข่งขันนะคะก็เป็นวินาทีที่ลุ้นกันมากๆเลยนะคะตอนที่น้องเทนนิสชนะก็มีการตะโกนแสดงความดีใจนะคะก็อันนี้ก็เป็นภาพแห่งความสุขเนาะในสภาวะการที่นี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเทนนิสมากๆนะคะที่ อดทนพยายามนะคะฝึกซ้อมนะคะจนประสบความสำเร็จได้เหรียญทองโอลิมปิกนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ได้เรียนรู้คำศัพท์จากข่าวนี้ไปพอสมควรทีเดียวหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนนะสำหรับวันนี้นะคะทางช่องภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。